โค้ชวิทยาลาวกุลกับการไม่ใช้ลีออนเจมส์เพราะว่า ช่วงการฝึกซ้อมได้ไม่ดี
แต่ตรงนี้หลุดมาอีกแล้วครับแล้วบอลแรกของทางธีรพลเลือกก็ยิงไป 5-0 ครับ แต่ว่าน่าจะล้ำหน้าครับ
แต่เมืองทองคุณธีรพลขอดีใจก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าก็ หลุดมาแต่ละครั้งมันก้ำกึ่งมากๆนะครับ อย่างที่เรียนไปว่าวันนี้เนี่ยช่องของชลบุรีเกมรับนี่ เปิดแทบจะทุกช่องทุกรูเลยครับ เดี๋ยวมาเช็คกันพร้อมๆนะครับ เรายังไม่ถึง 80 นาทีดีดูครับวิลเลียมป๊อปให้กับ โอ้โหถ้าดูจากมุมกล้องนี้มีโอกาสไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำครับ ใช่ครับ
มีโอกาสไม่ล้ำครับเดี๋ยวรอดูตีเส้น เพราะว่ามือของธีรพลชี้ก็จริงแต่ว่าถ้าจะเช็คจริงๆก็เช็คจากหัวไหล่นะครับฝ่ายรุก
ครับ แต่ภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นของทีมงานถ่ายทอดสดนะครับ
กับ
เดี๋ยว VAR จะต้องขึ้นมาอีกทีนึงเพื่อ confirm อยู่แล้ว
สนามนี้เคย ต้องบอกว่าเป็นสนามที่มีการ test VAR ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ปี 2017 นู่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้มา นานมากรอเป่าปี๊ด
เรียบร้อยครับใช่ครับ
5-0 ครับ ก็ตามภาพที่เห็นเลยครับเหมือนจะ มุมกล้อง ที่เป็นมุมกล้องถ่ายทอดสดดูจะไม่ล้ำนะแต่มีมุมกล้องที่ VR เขาเช็คหรือก็ตีเส้นได้อยู่ครับ 5-0 นะโอ้โหนี่เป็นสกอร์ขาดลอยครับ ขาดลอยสุดๆที่เมืองทองยิงทางชลบุรีดูครับตัวสุดท้าย อยู่ในลายครับ
ใช่ครับ
ลีออนเจมส์ครับน่าจะ เรารวมไปถึงเอมโบเน่ด้วย ทางซ้ายสุดก็มี จักรพงษ์แสนมะฮุงอีกคนนะครับ